เรียกว่าเป็นหนึ่งงาน Fanmeeting ที่แฟนๆ ตามรอคอยเลยค่ะสำหรับการจัดงาน Fanmeeting ครั้งแรกของหนุ่มแน็กชาลี โดยงานครั้งนี้ก็ถูกจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความน่ารักอบอุ่น โมเมนต์ร่วมกับแฟนๆ อย่างเป็นกันเอง คลิปนี้พาไปส่องบรรยากาศในงานกันค่ะ
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมดีใจมากที่ได้มาวันนี้นะครับ เป็นวันที่ผมรอคอยเพราะว่าผมจะได้มากินหมูกระทะแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็อิจฉามากเพราะผมนั่งอยู่ในรถคันนี้ตั้งเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับผม เพราะว่าพวกไอพีมันขึ้นเล่นช้ามากวันนี้
เอาอีกแล้
เฮ้ยอันนี้ผมพูดจริง
ว
จริงๆพวกคุณเนี่ยต้องขึ้นตั้งแต่ประมาณหกโมงสี่สิบห้าสิบ
ผมมากันตั้งแต่กี่โมงผมไม่รู้เรื่องอะไรผมเล่นกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
ขึ้นเล่นก่อน จริงเป็นต้องบอกก่อนว่าต้องขอโทษหากมันจะแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าถูกใจทุกคนมาก เพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง
เห็นกีตาร์ใหม่ผมยังพี่ แพงกว่าของพี่อีก
สวยมากเลยครับผม
แค่นี้
เฮ้ยของผมที่โจรขโมยไปรวมๆกันแพงกันเยอะ สวัสดีทุกคนอีกทีนะครับใครเจอผมครั้งแรกบ้างผมอยากรู้เลย โอ้ยจริงเหรอวันนี้ครั้งแรกเหรอ อะไรนะ โอ้ยเพิ่งเจอครั้งแรก ขอบคุณมากนะฮะดีใจที่ได้เจอจริง วันนี้ต้องโทษไอ้เฟิร์สนะครับลูกพิการนะครับเมื่อวานมัน
โทษทุกคนเลยเนี่ย
ไม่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  เมื่อวานอ่ะผม หน้าตอบหล่อมาก แต่ว่าเมื่อวานผมกินตำแตงกับส้มตำไปตอนสี่ห้าทุ่มนะเพราะไอ้เฟิร์สไปซื้อมารวมประมาณแบบหลายอย่างมาก วันนี้ก็เลยหน้าบวมนิดหน่อยนะครับผม แต่ยังหล่ออยู่นะครับผมขอบคุณมากครับ ไอเพลงกูต้องทำไงวะเนี่ยปกติเนี่ยเป็นงาน meeting ที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยเพราะว่าที่นี่ไม่ได้ลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เล่นตลกไปเลยนะฮะเพราะว่าวงมอนายเขาคุมอยู่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เอาเอาจริงๆนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะไอ้ที่จะต้องร้องเพลงนี้แล้วพี่แม็กขึ้นมานะครับผมรู้ก่อนทุกคนแป๊บเดียวจริงๆครับผม
ใช่เพราะว่า
แป๊บเดียวเลย
ผมแจ้งก่อนประมาณห้านาทีเป็นเพลงที่ผมมั่นใจสุดแต่พอขึ้นมาปุ๊บก็ร้องไม่ได้อยู่ดี
ผมเปิดให้แล้วพี่ก็ไม่ดู หมทำเหมือนกับไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยนะครับเป็นครั้งแรกที่เหมือนโทรศัพท์เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็มีจำหน้าได้หลายคนเลยขอบคุณทุกคนที่เสียเวลามาไหนจังหวัดอะไรอยู่ไกลสุดที่มา มาจากพังงาเลยเหรอครับ โอ้พัทลุง มาจากสวีเดน มามาอยู่แล้วใช่ไหมจริงๆต้องกลับมาอยู่แล้ว โอ้ บินมาจากสวีเดนเพื่อมากินหมูกระทะ ในผมตัวเออ ใช่ผมเจอเร็วนะเมื่อกี้เร็วไปเคาะรถผมอยู่เร็วไก่จินขอบคุณเร็วจินกับน้องๆทุกคน เพราะเพราะคุณนี่แต่งตัวมาเต็มนะตอนแรกจะแต่งมานิดหน่อยเลือกเสื้อไม่ถูกเห็นเขาบอกว่าร้อนโคตรเลยรีบเปลี่ยนมาก่อน
แล้วดูผมดิเนี่ย
แต่ต้องขอบคุณทีมงาน
พี่กล้ามาให้พี่
ทีมงานลูกพิก้ามาให้อีกแล้ว ไปยืนดูผมกินไอติมกันไปก่อนนี่แหละโซโล่เพลงหล่อๆนี่เผื่อมีเพลงหล่อๆ
โอ้ โหดันในไลฟ์จะถึงเรื่องจริง ลองดูก็ได้เพลงอะไรหรอก
มันกลับด้าน
คืออะไร
ไม่ติดคำว่ามาไงเลยลองแบบไปบ้าง
อ๋อ
ไม่ผิดที่หัวใจ ของเธอ ที่เลือกไป ลายยังของฉันมันไม่ผิด โอ้โห Gonna be like morning, morning ของเธอก็ everywhere I'm dreaming like a เป็นตัวจริงๆอยากให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใคร morning morning ขอบคุณครับผม สุดยอดเฉย เออเดี๋ยวระหว่างนี้ผมอาจจะให้แบบว่าน้องๆคนไหนมีแรงนะก็ขึ้นมาร้องเพลงไปนะผมจะไปกินหมูกระทะบ้าง แต่ว่าผมมาเล่าแบบจริงจังก่อนดีกว่าว่างานนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะน่าจะเกิดขึ้นได้จากที่ว่า เอฟ ซี แบบคุยกันแล้วก็เราคุยกันหลายปีเกิน ตอนแรกผมก็กะจะไปจัดฮอลแบบใหญ่ๆเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้ไม่ได้มั่นใจอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่ามันเปลืองตังค์มากกับหลายๆอย่างผมรู้สึกว่าเนี่ยเรามากินง่ายๆไม่เครียดแล้วก็ต้องขอบคุณร้านนี้มากด้วยนะครับ แต่ก่อนร้านนี้มีชื่อนึงด้วยใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าที่รู้คือใกล้มากใกล้จนตกใจตก ใจกว่าใกล้คือ เลยมารอนานมากผมก็เลยแอบนั่งอยู่ในรถสีดำเนี่ยแล้วก็นั่งดูทุกๆคนเดินไปเดินมามีความสุขมากนะครับผมเพราะว่าทุกคนกินข้าวกันอย่างมีความสุขผมก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอืมเออ เออ น่ารักจริงๆไม่เมื่อยมือกันเหรอครับผมผมถือไมค์ผมยังเมื่อยมือเลยพวกคุณถือโทรศัพท์เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วไปนั่งพักผ่อนได้นะครับผมอืมตอนแรกวันนี้ตั้งใจจะทำทรงผมแบบหลายทรงมากเลือกไม่ถูกช่างน่าจะทำไปปิดแต่ว่าพอเขาบอกว่าร้อนจัดก็เลยเปิด อืมนั่นแหละครับไม่มีอะไรจะพูด เดี๋ยวก็พูดไปเรื่อยๆผมต้องบอกก่อนว่าอืม มีกบด้วยอ่า เอฟ ซี เหมือนแบบทำให้ยืนเอาใจเราอะคือแบบงานไม่ได้มีอะไรเตรียมพร้อมสักอย่างเลยแต่ดีใจมากนะ
เนี่ยแล้วพี่แล้วพี่จะลงไปนั่งกินหมูกระทะได้ลงเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมจะลงมานั่งกินหมูกระทะผมจะร้องเพลง
เอาขึ้นมากินตรงนี้เลยแล้วพี่ก็ร้องไปด้วย
ตอนแรกนะผมตั้งใจจะกินตรงนี้เลยแล้วก็นั่งดูพวกคุณกินหมูกระทะแต่โทรศัพท์มันจ้องเยอะมันเลยต้องเก๊กหล่อไว้ก่อน
ไม่ได้ ทันหัวเลย
หมอนั่น ช่วยกันร้องเลยนะเพราะผมร้องไม่ได้ผมพูดตรงไป เอานี้ออกไปก่อนดีกว่าขวางตา คนเราต้องเป็นมืออาชีพ เชื่อไหมงานห้วยไร่เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าร้องเพลงอะไรเนี่ย แล้วมันเวลาผ่านไปไวมาก เอาจริงขออีกทีนึงใครไม่เคยใครเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับ โอ้โห จริงเหรอ จะได้แล้วได้เจอกันสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วหล่อกว่านี้เยอะนี่พูดจริงนะแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้อยู่ ขอบคุณมากครับ ดีใจนะครับได้เจอ เอฟ ซี หลายๆคนนึกว่าบางคนไม่มานะแต่ก็ยังมาด้วยอืมนะครับพูดไปเลยอันนี้โทรศัพท์คือไม่เปลืองเมมหรอเนี่ยถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆถ้าเป็น meeting คนอื่นไอเพลงเฮ้ยตั้งใจทำงานเลยเนี่ย เนี่ยถ้าเป็น meeting คนอื่นก็คงไปบอกว่าสิบนาทีปุ๊บโชว์นี้สิบนาทีโชว์นี้เปลี่ยนเสื้อไม่ต้องห่วงไม่มีงบแบบนั้นนะเราก็ ชั่วโมงนึงก็อยู่กันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละอยู่จนกว่าจะหมดแรงหมดแรงปุ๊บวิ่งขึ้นรถตู้กลับบ้านเลย เออ ไม่ไม่ได้เจอนานเลยเนี่ยหนุ่มผมสั้นกลางๆที่เห็นหลายคนเลยเดินอย่าพูดเยอะนะครับเรามาร้องเพลงเพราะๆกันดีกว่าแต่ว่าเพลงอะไรดีกว่าอืม เบสสวยนะเนี่ย
พี่ผมขออะไรพี่อย่างดิ
ยู เอฟ ยู เอฟพี่
ขออะไร
บอกชื่อเพลงจริงๆให้ผมสักอันหนึ่งแบบว่าผมรู้ก่อน
เอฟ ซี
เออ
ได้เวลานั่งตามสบายแล้วแหละ เราจะลดเสียงเพลงเบาลงนะเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมาจับนะผมเพราะเขาแจ้งว่าห้ามเสียงดังแล้วเรื่องจริงนะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงเบาๆเพราะๆให้เหมาะกับร้านอาหารอืม มีเพลงอะไรบ้างวะเพลงผมเองเนี่ย เล่นวงวงน้องๆเล่นเพลงอะไรผมได้บ้างอันนี้ผมถามจริงๆ
พี่ สามเพลงที่เป็นเพลงพี่อ่ะไม่เพลงไหนสมบูรณ์สักเพลงเลยนะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยมันได้อยู่ครึ่งนึงก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี อีกทีนึงนะผมตอนนี้คนอายุเยอะหน่อยก็เริ่มต้องนั่งลงแล้วเพราะว่าเริ่มปวดเข่า เดี๋ยวผมกำลังจะรีบทำแมกนีเซียมมาขายนะครับเพราะว่า เอฟ ซี จะได้น่ารักเห็นผมเห็นแล้วผมเห็นแต่ในรถแล้วดีใจด้วยมาโอ้ยสวยจริงๆเลยมาต่อ ขอบคุณทุกคนมากที่มาจากทางไกลนะก็ได้ยินว่ามีมาจากทั้งต่างประเทศจากเหนือใต้มากันหมดเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมทำโพยนะครับเดือนหน้าเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะมีจัด meeting กันอีกแต่ไม่รู้ว่าไปที่จังหวัดอะไรเราจะหาร้านที่ทุกคนไปได้ แล้วผมก็พูดไปเรื่อยเหมือนเดิม อะไรนะ มีมีครึ่งปีติ่งเลยเพราะว่ามันจะได้แบบว่าดูแลตัวเอง อืม ผมกำลังเริ่มมองหาของกินอยู่ และก็กำลังนึกอยู่ว่าจะร้องเพลงอะไรดีวะเนี่ย เล่นไปเถอะ รอหนูที่ครูบอลใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะเดี๋ยวผมวนไป เฮ้ย ชิบหาย meeting จริงๆไว้วันนี้ เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวมันมีสนุกมันมีตอนที่จะสนุกอีกคือของรางวัลผมนี่ผมร้องท่อนนี้ได้
เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอรอเธอ
บอกอย่าไปกับลองแพ้แค่เธอไปใจของฉันมันคงดูยาก สุดยอดเลยครับ ดีใจมากเลย
นั่งรอดู ดูอยู่ที่คูบอลนั่งรอดูอยู่บนเตียงเหมือนที่นอนยังบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้จะช่วยงี้ต้องเข้ามาดูก่อนฉันนอนจะมาบ้านพี่จะดู Netflix ได้อยู่พร้อม
ขอบคุณครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ
ฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้จะช่วยงี้ต้องเข้ามาดูก่อนฉันนอนจะมาบ้านพี่จะดู Netflix ได้อยู่พร้อมน้องเลือกก่อน
ลิขสิทธิ์อยู่ที่ไหนเอ่ย ไม่รู้มีใครรู้ลิขสิทธิ์บ้าง ไม่ได้นะครับอันนั้นเดี๋ยวโดนปรับตังค์ตังค์ในกระเป๋าตังค์ไม่พอนะครับ ร้องแบบหลบหลบลิขสิทธิ์ยากมากครับผมเดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์ เอ ไอ จับเก่งมากเลย ขอบคุณทุกคนที่มานะครับแล้วก็ขอบคุณผมเห็นเพื่อนๆเดินกลับบ้านขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับผมใครที่ต้องนั่งเครื่องกลับบ๊ายบายครับพี่โชคดีจริงๆครับที่มา ขอบคุณมากๆครับผมที่มาหากันขออภัยแล้วก็ขอบคุณหากงานมันดีบ้างไม่ดีบ้างงานต่อไปมันก็คงเป็นนี้ไปเรื่อยๆแหละมันน่าจะสบายขึ้นกว่านี้เพราะว่างานต่อๆไปเราจะไม่น่ามีป้ายอะไรเราจะไปหาร้านที่เขาอนุญาตให้เรา อะไรนะครับอ้อนไอ้เพลงอ้อนเพลงอ้อนไอ้น้องขุนขิงอยู่ไหม น่าจะเดินทำอะไรอยู่ ขึ้นมาร้องหน่อยเจ้าของเพลงเร็วเพราะว่าผมร้องได้ไม่ทั้งเพลงเดี๋ยวจะเป็นต่อไปเป็นน้องๆช่วยกันร้องเพลงเรื่อยๆแล้วมาเปิดเปิดเลยเพลงนี้มีมีคาราโอเกะอยู่ เออ เร็วๆขอเสียงให้ไอ้ น้องขุนขิงด้วย ทำงานกันมาปีกว่าไม่น่าเชื่อนะครับผม ร้องดีๆร้องเพี้ยนนี่โดน เอฟ ซี ตัดไปด่าเลยนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นการร้องสดครั้งแรกว่ะ ดีดีดีทำเพลงมาไม่ดังกันทั้งคู่สักเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราจะคุยเพลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปมีเพลงให้ฟังด้วยก็ไม่น่าจะดังอยู่ดีเออ
เราด้วยกันเยอะๆนะคะ
มา
เราลองมาคบกันดูไหมแล้วพี่ไม่พอเชื่อใจรับรองไอ้บอนั้นไอ้คนใจร้ายไอ้พูดจริงๆนะว่าไอ้คิดตัว
เพิ่งรู้ว่าร้องไม่ได้นะครับ
เข้าหัวมาที่หัวใจ เวลา พี่บ่าวทำได้ ว่าไอ้นี่มีไอ้ไปฉันนั้นแค่อยากจะ
ขอบคุณมากช่วยกันทำงานขอให้แบบว่ารุ่งเรืองรุ่งเรืองรวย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 ปีนี้ระวังสะดุดไปด้วยอ่า ขอบคุณมากนะครับผมอ่ะ เอฟ ซี น่าจะถึงเวลาต้องไปพักผ่อนกินหมูกระทะแล้วแหละเพราะว่าร้องเพลงมาเกินเวลานานมากมาเดี๋ยวผมเซ็นให้ก่อนอันหนึ่งโอ้ อะไรนะเออก็คือเรื่อยๆไปเท่านี้เดี๋ยวผมก็ไปนั่งกินหมูกระทะคุณแม่ผมไม่รู้แม่นั่งอยู่โต๊ะไหนเดี๋ยวผมไปนั่งกินกับทีมงานก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเดินทางมาแล้วแล้วก็เดินทางปลอดภัยโชคดีครับผมโชคดีขอบคุณทุกคนจริงๆ อะไรนะครับ ได้ครับผมระหว่างนี้เราไปกินข้าวกันจริงๆเถอะขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่มาดีใจมากๆไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ครับ
บอก เอฟ ซี หน่อยอยู่พันกว่าคน
นี่คือไลฟ์สดหรือว่าวิดีโอนะครับ
ไลฟ์ไลฟ์
ไลฟ์ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขมากๆดีใจที่ได้เจอนะครับผมแล้วก็เอ้ย ดูอยู่ที่บ้านก็ขอให้มีความสุขนะครับขอบคุณจริงๆที่มีวันนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้เพราะทีมงานเดียวมี เอฟ ซี ที่ช่วยกันเบื้องหลังด้วยขอบคุณจริงขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันดู คนดูถึงสิบคนไหมเนี่ย
พันกว่า
สิบห้าคนขอบคุณมากเลยครับผมตัวเล็กถ่ายรูปด้วยกันไปตัวเล็กต้องไปเรียนหนังสือ
ไปแล้วนะทุกคน
อย่างน้อยวันนี้น่าจะเหนื่อยแล้วก็นอน
ไปแล้วนะแขนจะหักแล้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ